ส้มตำกันนอกสถานที่นะคะ ส่วนผสมที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือเตรียมมาจากที่บ้านแล้วนะคะ คือล้างมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าจะมาตัดจะมาสับกันที่นี่นะคะ ตรงนี้อยู่ข้างหลังนี้เป็นชายหาดนะคะ สวยมากเป็นSonoma Coast Line นะคะ ที่เอามาวันนี้ก็จะเป็นเส้นมะละกอนะคะ มะนาว พริก มะเขือ แล้วก็มีถั่วเขียวนะคะ แล้วก็ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาล น้ำตาลที่ใช้คือเป็น dark brown sugar นะคะ แล้วก็มี กุ้งแห้ง อันนี้คืออะไรวะ จำไม่ได้ใส่มาเอง น่าจะเป็น น้ำมะขามเปียก น้ำปลาร้า น้ำตาล โอ้โนโคน้ำปลา นะคะ ส่วนเซตนี้ก็คือจะเป็นเซตท่องเที่ยวนะคะ เอาละเรามาดูกันอ้อลืมไป อันนี้ก็คือกระเทียมยักษ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปอกกัน ตามกันตรงนี้เลยค่ะ ตามไปตามมาลองดูนะคะว่าน้ำมันจะขึ้นหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าน้ำมันขึ้นก็ต้องรีบวิ่งหนีน้ำนะคะเดี๋ยวต้องให้คนคอยดูว่าน้ำมันขึ้นมาหรือเปล่า โอกาสจะเละๆหน่อยนะคะ อ่ะ นี่มีช้อนแบบนี้นะ เป็นช้อนที่สำหรับเอาไว้ปิกนิก มันหุบได้เห็นไหมหุบได้แบบนี้ แล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้ ใส่ลงไปแบบนี้ จากนั้นเนี่ยทำอะไรดีพริกใส่แค่2 เม็ดก่อน เพราะว่ามันจะเผ็ดอ่ะ2 เม็ด2 เม็ด2 เม็ด โอเค พริกไปแล้ว ใส่ลงไป
อันนี้ทำอันนี้นะคะก็มา smash กันดู ตำกันลงไปนะคะ กินไปกินมาจะมีไฟเข้าไปในปากเลยนะ ไอ้ถั่วเขียวเนี่ยไม่ใช่ไอ้ถั่วเนี่ยไม่รู้เรียกอะไรนะถั่วฝักยาวโอเคใส่นี่ก็คือใส่ให้มันมีสีสันอ่ะไม่ได้มีเขียวๆอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
เราก็จะใส่ นี่ <laughs> ปลาร้า ปลานัวมาก อันนี้คือน้ำปลาร้านะคะ ใส่ลงไป แล้วก็อันนี้จะเป็น น้ำ มะขามเปียก ต่อไปก็จะเป็นน้ำปลานะคะ คืออันนี้ก็คือป้านิกเนี่ยคือตวงมาแล้วก็คือใส่แค่1ช้อนโต๊ะแต่ละอันไม่เกินไปกว่านี้นะคะ เพราะว่ามันจะเค็มมาก แล้วก็ชิมมันก็กินได้อร่อยเอง ไม่ต้องเรื่องมาก มันง่ายกว่า เห็นไหมเนี่ยแมงวันมาแล้ว พระเจ้าช่วย อะ น้ำตาลนะคะป้านิกชอบใส่น้ำตาล dark brown sugar นะคะ เพราะว่ามันอร่อย ใส่ลงไป แล้วป้านิกชอบใส่ไอ้เนี่ย ไอ้กุ้งเนี่ยไปก่อนเลย เพราะว่ามันจะได้นิ่มๆ ไปเลย คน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  มะนาว ใส่มะนาวลงไป ที่บีบมะนาว ใส่ลงไป แบบนี้เลย ทีนี้เนี่ย ป้านิกชอบทำแบบนี้ก็คือ ไอ้มะนาวเนี่ยนะป้านิกจะหั่นเล็กๆก็ใส่ลงไปนิดหน่อย ใส่เคี้ยวๆมันเปรี้ยวดีแล้วมันก็เข้าใจว่ามันก็เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งอะนะ ชอบกินแบบนี้อะไม่รู้ว่าใครชอบแบบไหนเนาะ แต่ป้านิกชอบกินแบบนี้ โอเค แล้วทีนี้เราก็มาใส่ไอ้นี่ เห็นไหมเห็นนี่ไหม yes เส้นนี้ไหมคะใส่ลงไป โอเค นี่เลยครับ เห็นไหมคะ ก็มี เห็นไหมคะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ชิมส้มตำแล้วนะคะ โอ้พระเจ้าช่วย ลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไงวันนี้นะคะ ดูวิวเห็นข้างหลังไหมคะ สวยมาก แล้วก็คือวันนี้เนี่ยแดดไม่ค่อยมีมาก แล้วก็ ลมก็ไม่ค่อยมี แล้วก็คนก็ไม่ค่อยมี ไม่รู้คนหายไปไหน อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะไปที่ชายหาดรอบๆ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่ที่ดี คือมันมีหินโอบล้อม แล้วก็มีที่ให้นั่งเล่น แต่วันนี้ป้านิกเนี่ยเอาของมาไม่ค่อยครบ แต่ว่าถ้าเอาเท่าที่มีอะนะ อย่างน้อยเราก็มีครกมาแหละนะ ลองดูนะว่าเป็นยังไงตื่นเต้น โอ้ my god อันนี้ดีกว่าโอเค นี่นะคะ ลองมาชิมกันดูนะคะว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าไม่ต้องมาถามสูตรนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ก็คือไม่มีสูตรก็คือ อยากจะกินอะไร อยากจะใส่อะไรก็ใส่ลงไป ใส่ไปตำไปชิมไปก็คงจะอร่อยดีนะ ดูเหมือนน้ำอุ้ยตายแล้ว เหมือนนกจะมาตายแล้วพระเจ้าช่วย กินก่อน เห็นวิวไหมคะ สวยไหมคะ เนี่ย กินไปนะคะ ก็จะต้อง ดูด้วยว่านกมันมาไหม น้ำจะขึ้นจะลงแค่ไหน ลองดูนะคะว่าน้ำเนี่ยมันกำลังจะขึ้นนะเนี่ยจะเลยจะต้องกินให้มันหมดก่อนที่น้ำมันจะขึ้นมานะคะ